นี่นับเป็นครั้งแรกของทีมงาน 11 HIGH-LOW Production เลยนะคะ ที่เราได้มีโอกาสไปถ่ายวัวที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเราเองก็แปลกใจมากๆเลยว่ามีฟาร์มวัวด้วยหรอ ซึ่งเมื่อเราได้พบกับบังหมัดและซอจุ๊บเจ้าของชลดาฟาร์ม ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะเป็นเจ้าของวัวแกรนด์แชมป์สนามชัยภูมิ ที่อายุน้อยที่สุด นั่นก็คือเจ้าลีโอค่ะ ที่ขณะนี้อยู่กับคุณตีอุดมทรัพย์ฟาร์มนั่นเองค่ะ วันนี้บังหมัดและซอจุ๊บได้บอกกับทีมงานของเราว่า มีวัวดาวรุ่งดวงใหม่อยากจะนำเสนอ นั่นก็คือเจ้าฮุสเซนค่ะ มีดีกรีเป็นพี่น้องแม่เดียวกันกับเจ้าลีโอ ไม่ต้องห่วงเรื่องสายเลือดเลยค่ะ โดยเจ้าฮุสเซนเป็นลูกของเทพกาฬสินธุ์แม่คือแม่วันดี เป็นของร้อยตรีจำเริญสิงห์บุรี วันดีเป็นลูกของหนูหิน ซึ่งเป็นสายของเจ้าซันค่ะ ขณะนี้เจ้าฮุสเซนอายุ 25 เดือน เรียกว่าเป็นหนุ่มน้อยวัยห้าวเลยค่ะ และกำลังจะมีการเทน้ำเชื้อเร็วๆนี้นะคะ โดยซอจุ๊บบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ เพราะชอบที่หน้าและกระบาลของเขา กระบาลบนใหญ่ สวย ดั้งคม อีกทั้งยังเป็นวัวที่สวยครบ แบบดูสบายตา ท่ายืนสง่างาม เนื้อตัวสมบูรณ์ ใบหูทรงสวย ยาว มีลูกเล่น วงคอสง่า ท่ายืนสวยมากๆเลยค่ะ อีกทั้งยังมีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์ ตอบโจทย์ความงามวัวยุคนี้เลยค่ะ อายุแค่นี้ยังขนาดนี้ โดยหลังจากที่เราปล่อยภาพนิ่งออกไปโปรโมทนะคะ ก็มีคนสนใจน้ำเชื้อกันมากเลยค่ะ ทางฟาร์มบอกว่าอีกไม่นานมีบริการให้พี่น้องชาวเกษตรกรแน่นอน หากใครสนใจชมตัวจริง ก็สามารถมาชมได้ที่ชลดาฟาร์ม เขตบางมด กรุงเทพมหานคร หรือโทรสอบถามเส้นทางได้ที่ 082-338-6424 บังหมัดและซอสจุ๊บ ยินดีต้อนรับค่ะ